เกมบิ๊กแมตช์ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี สำหรับลิเวอร์พูลฟอร์มกำลังเข้าฝักโดยไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกมา 14 นัดติดต่อกัน นับตั้งแต่บุกไปแพ้สเปอร์ 1-2 เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ทำให้ขณะนี้ทีมหงส์แดงครองจ่าฝูงมีอยู่ 48 แต้มจาก 21 นัด ทิ้งห่างอันดับ 2 แมนซิตี้ 5 แต้ม แต่แข่งมากกว่า 1 นัด ส่วนฟอร์มล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มนอริช 5-2 ส่วนเชลซีฟอร์มช่วงหลังเริ่มกระเตื้องขึ้นมาโดยชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุด รั้งอันดับ 9 มีอยู่ 31 แต้มจาก 21 นัด นอกจากนี้ทีมสิงห์บลูเพิ่งถล่มมิดเดิลสโบรด้วยสกอร์รวม 6-2 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผ่านเข้าศึกชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ ส่วนเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่า 0-0 ในศึก FA คัพรอบ 4 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สถิติ Head to Head ของคู่นี้เจอกันมาแล้ว 195 ครั้งในทุกรายการ ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลชนะไป 84 เชลซีชนะไป 65 และเสมอกัน 46 ครั้ง นอกจากนี้มีสถิติที่น่าสนใจคือเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีจบลงด้วยการเสมอกันในเวลา 90 นาทีมา 7 นัดติดต่อกันในทุกรายการ เรียกได้ว่าสูสีกันสุดๆ โดยเกมล่าสุดจบเสมอ 1-1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา ซึ่งเกมดังกล่าวลุยส์ ดิอาซซัดให้ทีมหงส์แดงขึ้นนำในนาทีที่ 18 ก่อนอักเซล ดิอาซีจะตีเสมอให้กับสิงห์บลูในนาทีที่ 37 หากเทียบฟอร์มปัจจุบันต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งกว่ายิ่งเวลาเล่นในบ้าน มีเสียงเชียร์ในสนามเป็นพลังขับเคลื่อนชั้นดี เชลซีช่วงหลังเก็บผลงานการแข่งขันได้ดีขึ้นก็จริง แต่ยังขาดความสม่ำเสมอ แต่ละเกมจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆตลอด การมาเยือนครั้งนี้จึงเป็นรองทั้งในฟอร์มในสนาม และขุมกำลังที่เจ็บตัวเยอะ ในขณะที่เจ้าบ้านได้ตัวหลักกลับมาหลายคน รูปเกมเชื่อว่าจะสู้กันได้สนุก แต่ที่เด็ดที่ขาดในเกมรุกลิเวอร์พูลมีอาวุธหนักเยอะ และอันตรายกว่ามีโอกาสเฉือนชนะเก็บ 3 หรือ 2 แต้มได้ในบ้าน